แม่เสียชีวิต แล้วก็เก็บร่างโยมแม่ไว้ผมไม่แน่ใจว่าโยมแม่จะอยู่ที่สำนักนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมา 7:25 น.เรื่องเล่าเช้านี้ครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม GSD ตราสมเกาหลีตังกุยจับ โรบินฮูดทราเวลพร้อมจองโรงแรมได้แล้ววันนี้ รองเท้าเบรกเกอร์ เบรกเกอร์สั่งได้ดั่งใจ OR ยาดมสมุนไพรตราหงไทยขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ลามิน่าดิจิทัลฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์บ้านและอาคาร
สวัสดีค่ะไซมาดามฟินนะคะ วันนี้นะคะไซมีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่กำลังอยากเปลี่ยนลุคตัวเองให้ดูเป็นสาวที่เซ็กซี่มากขึ้น ดูเป็นแม่เสือสาวมากขึ้นนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่ไซแนะนำคือลองเปลี่ยนสีผมที่เหมาะกับสีผิวตัวเองดูนะคะ อย่างที่สองนะคะ การแต่งหน้าลองแต่งหน้าตัวเองให้ดูมีสีสัน มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างที่3นะคะ ลองเปลี่ยนการแต่งกายดูแค่หาเสื้อผ้าที่เปิดไหล่ข้างนึงหรือว่าแอบมีลูกไม้เบาๆนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยดูเซ็กซี่มากยิ่งขึ้น แต่ว่าสิ่งสุดท้ายทำได้เลยตอนนี้ด้วยนั่นก็คือการเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยว่าทรายเอาน้ำหอมกลิ่นไหนของมาดามฟินเปลี่ยนลุคสาวๆให้ดูเป็นสาวแซ่บมากยิ่งขึ้นค่ะค่ะและกลิ่นแรกนะคะก็คือกลิ่น
เซนซูอัส
นั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นกลิ่นตัวแม่ของมาดามฟินเลย ปรับลุคสาวๆให้ดูเป็นแม่เสือสาวได้ทันทีที่ฉีดเลยนะคะ อารมณ์แบบ luxury หรูหรานิดนึงนะคะ ฉีดกลิ่นนี้ได้เลยนะคะ ส่วนกลิ่นที่ 2 ที่ทรายแนะนำนะคะ คือกลิ่นฟิน in Black จะมีความสนุกสนานมากกว่ากลิ่นแรก วันไหนที่ต้องไปอยู่ท่ามกลางดงชะนีนะคะ แนะนำให้ฉีดกลิ่นฟิน in Black เลยเป็นกลิ่นที่เซ็กซี่ที่สุดของมาดามฟินเลยค่ะ ค่ะแล้วทรายพูดมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ โปรโมชั่นวันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ น้ำหอม
เซนซูอัส
1 ขวดนะคะ น้ำหอมฟิน in Black 1 ขวดนะคะ และยังไม่พอสำหรับ 500 คนแรกที่ add ไลน์เข้ามาตอนนี้ได้รับโลชั่น ซึ่งถือว่าเป็นโลชั่นกลิ่นใหม่ล่าสุดจากมาดามฟินเพิ่มทันที 2 หลอด มูลค่ารวมทั้งหมด 4,160 บาท แต่ว่าวันนี้จ่ายเพียง 1,390 บาท เดี๋ยวทรายขออนุญาตย้ำโปรโมชั่นให้เพื่อนๆฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ มีน้ำหอม
เซนซูอัส
1 ขวด น้ำหอมฟิน in Black 1 ขวด แล้วก็โลชั่นอีก 2 หลอดนะคะ จ่ายเพียง 1,390 บาทนะคะ add ไลน์ไปเลยที่ @fin9 หรือโทรนะคะ 021146466 ค่ะ แล้วโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนะคะ พศ 2565 ไปจนถึงนะคะ วันที่ 30 มิถุนายน พศ 2565 ค่ะ
จะกดอะคิดดีแล้วเหรอ ถ้าเรากดโพสต์ไปอะเขาคงจะเสียใจแย่ แล้วถ้าเป็นตัวเองโดนล่ะ เรื่องแบบเนี้ยคงไม่เกิด ถ้าเงยหน้า ตั้งสติ คิดก่อนโพสต์ ถ้าทำอีกนะ พี่ฟ้องพี่หนึ่งแน่
หนึ่งไหนอะ
สายด่วน 1212 ศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์
ความอร่อยฟิวชั่นใหม่ พิซซ่าหน้าไก่สเต๊ะไก่ชิ้นใหญ่เต็มเต็มคำหั่นกลาง 6 ชิ้นแค่ 169 บาท ที่เดอะพิซซ่าคอมพานี 11 12
นูทริไวต้า
นูทริไวต้า
เมื่อมีอาการขาดวิตามินรวมและเกลือแร่ ใช้นูทริไวต้าแค่วันละ1แคปซูล ป้องกันการขาดวิตามินรวมและเกลือแร่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา นูทริไวต้าจาก
Mega We Care.
อย่าลืมดื่มวิตาเดย์ อย่าลืมดื่มวิตาเดย์ทุกวัน วิตาเดย์วิตามินวอเตอร์วิตาเดย์น้ำผสมวิตามินที่มีคุณค่าวิตาเดย์ห่วงใยคุณในทุกวันใหม่มีวิตาเดย์วิตามินบีกลิ่นชานมด้วยนะ
ถ้าพ่อไม่ไล่พระสุดออกจากบ้าน เขาก็คงไม่ตาย
ฟ้าจะพาหลานกลับมาหาพ่อนะคะ
สัญญานะลูก
ตะวัน
พี่สาวคนนี้เขารู้จักพ่อด้วยครับ
ผมเป็นพี่ชายของน้ำปิง แม่ของตะวัน
ฉันไม่ยอม ตะวันต้องกลับกรุงเทพกับฉัน
ตะวันเขาโตมาโดยที่ไม่มีคุณ เขาก็ต้องอยู่ได้โดยที่ไม่มีคุณเหมือนกัน
คุณ ฉันจับมือคุณไว้แล้วไม่เป็นไรนะ
ฐานะของผมเนี่ยมันไม่เท่าเทียม แล้วก็ไม่คู่ควรกับคุณ รู้แบบนี้แล้วคุณยังโอเคที่จะอยู่กับผมหรือเปล่า
อ้อมฟ้าโอบดิน เร็วๆนี้ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ดูขับรถกินที่
เลิกกินที่ แล้วเปลี่ยนมากินนี่เหอะขนมปังก็นุ่ม หมูหยองก็เยอะ น้ำสลัดก็ดี
ขนมปังหมูหยองน้ำสลัดต้องโกเบตนะครับ อิ่มคุ้มเต็มคำ กินได้ทุกที่
ยามาฮ่าฟินรับประกัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทาง
ดี กล้าแข่งกับตัวเอง กล้าลองอะไรใหม่ๆ กล้าใช้ชีวิตให้คุ้ม วันนี้ถึง 31 ธันวาคมศกนี้ แล้วคุณล่ะ กล้าหรือเปล่า
ใหม่ นมเปรี้ยวไอวี่ อร่อยไอวี่ โดนเต็มๆกับรสพีชสไตล์ญี่ปุ่น รสทับทิม และรสกีวีไอวี่อร่อย โดนเต็มๆไอ
ลิต้าต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับกวินเสมอค่ะ และสิ่งที่แม่อย่างเรามองหามาถึงเมืองไทยแล้วโมฟิกซ์นุ่มนวลรู้สึกแห้งสบาย ด้วยแผ่นซึมซับพิเศษ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสุขกับโมฟิกซ์นะคะ
หนัก เหนื่อย เหนียว ใหม่เจลอาบน้ำตรางู สูตร Ultra Clean Detoxifying Clean ความรู้สึก อาบความสดชื่น ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ใหม่เจลอาบน้ำตรางู ผิว clean อารมณ์ cool
7:31